มาแล้วครับขบวน 432 นะฮะ กำลังจะเข้าเมืองพลนะตามเวลาเป๊ะเลยนะ บ่าย 3:30นะ เดี๋ยวมีขบวน 532 นะตามหลังมาเลยนะ น่าจะกำลังจะ ถ้า 432 ออกเมืองพล 532 ก็ออกบ้านหันนะ
โปรดทราบ ที่นี่สถานี เมืองพล ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
โปรดทราบเมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีเมืองพลไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หนองมะเขือ ป้ายรถสระดิน หนองบัวลาย ชุมทางบัวใหญ่ เป็นลำดับต่อไปครับ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ